อย่าตัดสินชีวิตจากแค่ช่วงที่แย่ที่สุด ชีวิตของคนเราไม่ใช่เรื่องง่าย เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่ดีและช่วงเวลาที่เลวร้าย แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่แค่ความผิดพลาดหรือความล้มเหลว แต่มันคือการที่เราเอาช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิต มาตัดสินคุณค่าทั้งหมดของตัวเอง เพียงเพราะคุณเคยล้ม ไม่ได้แปลว่าคุณจะลุกขึ้นมาไม่ได้ เพียงเพราะคุณเคยทำผิด ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีวันทำถูก เพียงเพราะวันนี้คุณอยู่ในจุดต่ำ ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีวันขึ้นไปสู่จุดสูงได้ สิ่งสำคัญคือ อย่าตัดสินตัวเอง จากเพียงแค่ช่วงเวลาที่มันแย่ที่สุดในชีวิตคุณ 1. ทุกคนมีวันที่พลาด ไม่ว่าจะเป็นคนเก่งแค่ไหนเข้มแข็งแค่ไหน ก็ล้วนเคยมีวันที่ผิดพลาดล้มเหลว หรือรู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ มันคือเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ชีวิตไม่ใช่กราฟที่พุ่งขึ้นตลอดเวลา แต่มันคือเส้นทางที่เต็มไปด้วยจุดต่ำจุดสูง โค้งหักศอกเนินเขาและหลุมบ่อ วันหนึ่งคุณอาจจะยืนอยู่บนยอดเขา อีกวันคุณอาจตกลงมาอยู่ในหุบเหว แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป เราไม่ได้ล้มเหลวเพราะเราพลาด เราแค่เป็นมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ที่จะเติบโต 2. ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่า หลายคนมีแผลจากอดีต เคยพูดผิดเคยทำพลาดเคยไว้ใจคนผิด และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเราก็เผลอตัดสินตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอ แต่ความจริงคือไม่มีใครไม่เคยพลาด แม้แต่นักปราชญ์คนสำเร็จหรือคนที่ดูเหมือน perfect ที่สุด ทุกคนล้วนผ่านช่วงเวลาที่แย่ในแบบของตัวเอง คำถามไม่ใช่ คุณเคยผิดไหม แต่คือคุณเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ชีวิตไม่ได้สนใจว่าเราพลาดอะไร แต่มันให้โอกาสเราเสมอที่จะเริ่มใหม่ 3. จุดต่ำสุดไม่ใช่จุดจบ คุณอาจเคยรู้สึกสิ้นหวัง ชีวิตมืดมนเหมือนไม่มีแสงสว่าง สิ่งที่เคยฝันดูห่างไกล ความสุขเหมือนหลุดลอยไปหมด แต่โปรดเชื่อเถอะว่า แม้คุณจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด แม้คุณจะมองไม่เห็นหนทาง แม้คุณจะไม่มีแรงแม้แต่จะลุก แต่ตรงนั้นยังไม่ใช่จุดจบ จุดต่ำสุดอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้น ของเส้นทางใหม่ที่งดงามกว่าที่เคยฝันไว้ เพียงแค่คุณไม่ยอมแพ้ 4. อย่าใช้เสียงจากอดีตมาปิดกั้นอนาคต เราทุกคนต่างมีเสียงในหัว บางครั้งมันพูดว่า เธอไม่เก่งหรอก เธอเคยพลาดมาแล้วอย่าหวังเลย อย่าฝันเยอะเดี๋ยวก็เจ็บอีก เสียงเหล่านั้นเกิดจากอดีต มันเกิดจากประสบการณ์ที่เคยเจ็บปวด แต่มันไม่ใช่ความจริงของวันนี้ และไม่ใช่ความจริงของวันพรุ่งนี้ อนาคตของคุณไม่ได้ถูกเขียนด้วยความผิดพลาดที่ผ่านมา แต่มันเขียนด้วยความกล้าที่จะเริ่มใหม่ในทุกเช้า 5. ชีวิตมีมากกว่าช่วงที่มันแย่ ลองมองชีวิตเหมือนภาพวาด ถ้าคุณวาดผิดแค่เส้นเดียว ไม่ได้แปลว่าภาพทั้งภาพไร้ค่า คุณอาจมีวันแย่ๆ10 วัน แต่นั่นไม่ได้ทำให้ทั้งปีของคุณไร้ความหมาย คุณอาจจะผิดหวังในความรักหนึ่งครั้ง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่าพอจะถูกรักอีกครั้ง อย่าปล่อยให้ช่วงเวลาที่เลวร้าย มากลบความงดงามทั้งหมดของชีวิตคุณ เพราะชีวิตของคุณ ยังเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ ความรักใหม่ ความฝันใหม่ และความหวังใหม่เสมอ 6. คุณไม่ใช่ความล้มเหลว คุณคือผู้รอดชีวิต หลายครั้งเรามองตัวเองในกระจก แล้วพูดว่าฉันมันล้มเหลว แต่ลองเปลี่ยนมุมมองดูอีกครั้ง เพราะคุณไม่ได้ล้มเหลว คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังหายใจ คุณยังตื่นมา คุณยังมีแรงที่จะอ่านข้อความนี้ นั่นไม่ใช่คนล้มเหลว แต่นั่นคือคนที่ยังสู้ คือผู้รอดชีวิตจากเรื่องร้ายๆ และพร้อมจะสร้างบทใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง 7. ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ในวันที่เราผิดหวัง ท้อแท้ เราอาจเผลอพูดหรือคิดบางอย่างรุนแรง ฉันไม่มีค่าพอ ฉันไม่ควรเกิดมาด้วยซ้ำ ชีวิตฉันไม่มีอะไรดีเลย แต่รู้ไหมว่าคำพูดเหล่านี้ ไม่ได้มาจากความจริง แต่มาจากอารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้นในช่วงที่แย่ที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินชีวิตในวันที่ใจไม่มั่นคง เพราะวันพรุ่งนี้ คุณอาจได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่งดงามของชีวิต ที่วันนี้คุณยังมองไม่เห็น 8. ยิ่งเจ็บยิ่งแกร่ง รอยแผลในชีวิต ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า คุณเคยผ่านอะไรมาแล้ว และยังอยู่รอดมาได้ คุณไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมหลังจากเจ็บปวด คุณจะกลายเป็นคนใหม่ ที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น อย่าดูถูกแผลของตัวเอง เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการเติบโต 9. จงให้โอกาสตัวเองเสมอ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีใครที่ไม่เคยอยากเริ่มต้นใหม่ อย่ารอให้ใครมาให้อภัยคุณ อย่ารอให้ใครมาเปิดโอกาสให้คุณ ขอแค่คุณกล้าให้โอกาสตัวเอง กล้ายืนขึ้นแม้จะยังเจ็บ กล้าเดินต่อแม้ยังไม่แน่ใจ และกล้ารักตัวเองแม้จะยังไม่สมบูรณ์ ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่ perfect แต่ต้องการคนที่ยังกล้าเชื่อในตัวเอง แม้จะเคยผิดพลาด 10. ความสุขยังรออยู่ข้างหน้า คุณอาจยังไม่เห็นมันตอนนี้ อาจยังรู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรดีเลย แต่ชีวิตคือการเดินทาง และทุกการเดินทางย่อมมีปลายทางเสมอ ปลายทางของคุณอาจเป็นความสงบที่ตามหา เป็นคนรักที่ดีเป็นความฝันที่เป็นจริง เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงในวันหนึ่งข้างหน้า แต่คุณจะไม่มีวันไปถึง ถ้าคุณหยุดเดินตั้งแต่ช่วงที่แย่ที่สุด เพราะฉะนั้น แค่คุณเดินต่อ แม้จะยังไม่เห็นแสง แม้จะยังมีน้ำตา ขอเพียงแค่คุณยังไม่ตัดสินชีวิต จากเพียงแค่วันที่มันเลวร้ายที่สุด